สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันค่ะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่สามารถเปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ รับคำทำนายดีๆกับหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 9 วันนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรวันนี้ก็ใช้ไพ่เทพพยากรณ์ในการพยากรณ์ในการทำนายทายทัก ใครสนใจน้องโชคดีนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น โอมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไหมทองกับช่อมะกอก อันนี้ให้บูชาตามกำลังทรัพย์นะคะ รุ่นนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็ สามารถสอบถามได้นะคะ เป็นรุ่นนี้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไหมทองนะคะ อีกรุ่นหนึ่งเนาะจะเป็นไหมทองกับยูนาคายนะคะ แต่อันนี้จะเป็นหยกนะ ใครสนใจนะคะ390นะคะ ส่งฟรีรุ่นนี้นะคะ ที่เป็น น้องหินนะคะ2สีนะคะ จะอยู่ที่390ส่งฟรีสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งจองเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ดูดวงค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะ ทั้งคิวพิมพ์คิวโทรแล้วก็ใครที่สนใจหนังสือสวดมนต์ก็สามารถที่จะทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ส่วนแผ่นพับนะคะ บทสวดมหาจักรพรรดิ จองได้ท่านละไม่เกิน3แผ่นนะคะ อันนี้ก็คือจะทำแจกนะคะ แต่ว่าคิดค่าส่งนะ ค่าส่งน่าจะอยู่ที่35หรือไม่ก็ประมาณ45นะคะ ขึ้นอยู่กับระยะทางของแต่ละที่ด้วยประมาณนี้ อันนี้ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข่าวดีกันดีกว่าเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก9วันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็มาชมมาฟังกันเลยค่ะ มาพร้อมกับเสียงน้องฝนนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกฝนตก อากาศก็คลึ้มคลึ้ม เราจะไปเช็คกันเลยนะคะ ว่าจะมีข่าวดีๆใดเกิดขึ้นกับเราในอีก9วันนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นก็จะลงคลิปเป็น Pick a Card นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆ พิมพ์หัวข้อไว้นะ อยากให้ใบเตยทำหัวข้ออะไร ใบเตยจะได้หยิบมาทำแล้วก็เอามาพูดคุยกันนะคะอู้ใบแรกมา เป็นรูปพระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็มีพระพรหมนะคะ เป็นสัญญาณแห่งโชคดีมีชัยโชคดีมีสุขมั่งมีสีสุขเนาะ โอ้เลิศมากเลยนะเลิศมากเลย พระกฤษณะใช่ไหมคะ โอเคเรามาดูกันนิดนึง หนึ่งแหละข่าวดีในอีก9วันที่จะเกิดขึ้นกับเราใบเตยมองว่าเป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดีนะคะความ สุขทางใจทางกายเนาะที่จะเกิดขึ้นกับตัวเพื่อนๆเองนะคะไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะบางท่านมีโชคจากเด็กจากบุตรบริวารก็ได้นะคะบุตรบริวารจะนำพาโชคลาภหรือโชคดีเข้ามาให้กับตัวคุณด้วยนะคะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเด็กหรือทำงานเกี่ยวกับอะไรที่เป็นแม่และเด็กก็จะมีโชคนะคะหรืออสังหาหรือ การค้าการขายนะคะอาหารของกินของอุปโภคบริโภคจะลงทุนอะไรก็ ใน9วันนี้มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ การเงินของคุณเนี่ยจะมีความพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์รายได้จะเข้ามาเยอะกว่ารายจ่ายแล้วก็ ใครที่เล่นหุ้นเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เป็นขาขึ้นนะคะส่วนความรักก็เข้าใจกันดีมีโอกาสได้เจอรักครั้งใหม่ด้วยในบางท่านนะคะก็ขอพรกับพระแม่ลักษมีเพื่อ ให้สิ่งที่เราปรารถนาสำลิดผลบังเกิดผลได้เลยนะคะใครศรัทธาพระแม่หรือบูชาพระแม่อยู่แล้วก็สวดบูชาเสริมเพิ่มเติมเนาะจะได้มีโชคดีๆเข้ามาเพราะว่าพลังงานของเราขึ้นมาค่อนข้างดีมากๆเลย3ใบนี้ก็ถือว่า เป็นพลังงานที่ให้ความหมายไปในทางที่ดีเอาไม่ใช่พระกฤษณะนะขออภัยใบเตยเข้าใจผิดโคบานะคะโคบาเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเด็กอย่างที่ใบเตยบอกไปเนาะดูจากรูปไพ่ก็จะเกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วนะคะฟรีแลนซ์งานเป็นจ็อบงานสอนงานดนตรี การทำงานต่างแดนนะคะก็จะมีความรุ่งเรืองมีงานเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายงานเข้ามาหลายโครงการคุณก็สามารถจัดการงานของคุณได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงินได้มาจากทุกทิศทุกทางมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีฐานะดีนะคะใน9วันนี้เงินจะเข้ามาไม่ขาดสายถ้าตัวคุณเองมีบุตรชายยิ่งจะมีความมั่งคั่งมั่นคงนะคะช่วงนี้บุตรจะนำโชคนำลาภมาให้เนาะความรักเนี่ยก็บางท่านได้เจอรักต่างวัยอายุน้อยกว่าหรือพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ใครที่ มีกุมารทองมีพี่ไข่เดี๋ยวต้องดูแลดีๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กบริจาคเสื้อผ้าไหว้ขอขมาพ่อแม่พาพ่อพาแม่ไปทานข้าวก็ได้นะคะก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีโชคเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้ามาอย่างไม่ขาดสายเพราะว่าพลังงานมันค่อนไปทางดีหมดเลยนะคะแทบจะไม่ได้แบบขึ้นมาเป็นพลังงานลบอะไรแล้วก็มีพระพรหมสีหน้าขึ้นมานะคะก็เป็นเรื่องของการที่มีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือการที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเห็นไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้บริหารทำงานหลายอย่างคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะทุกอย่างนะคะอันนี้คือ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้เนาะไม่เกิน10ปีนะคะคุณจะลืมตาอ้าปากมีเงินปีมีทองบางท่านถึงขั้นรวยเป็นเศรษฐีนะทำห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์ทำเกี่ยวกับอสังหาอย่างที่บอกว่าจะมีโชคเป็นนายหน้าค้าที่ดินต่างๆหรือเป็นนายหน้าอะไรก็ดีคุณจะค่อนข้างมีโชคดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องยิ่งคุณขยันทำมาหากินขยันหาเงินเนี่ยคุณจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหาได้ทุกทิศทุกทางนะคะมีอะไรที่คุณลงแรงลงทุนลงใจไปเนี่ยมันให้ผลตอบแทนดีนะคะในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าเป็นรักทางไกลหรือรักต่างวัยจะค่อนข้างโอเคแหละมีโอกาสสมหวังแต่ถ้าเป็นประเภทความรักที่มันอยู่ในลักษณะของรักซ้อนรักสามเศร้าเนี่ยถอยออกมาซะเพราะว่าตัวคุณเนี่ย มีแต่เจ็บกับเจ็บนะคะแล้วใครที่ติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ต้องแก้บนนะคะส่วนใครที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนปวดหัวก็เช็คนิดนึงนะคะว่า1นอนเพียงพอไหมนะคะสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยหรือเปล่าแสงเกินไหมเสียงดังเกินอะไรอย่างเงี้ยต้องไปเช็คตรงนี้นะคะหรือ ช่วงนี้ไปไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระพรหมนะไหว้ด้วยมะพร้าวอ่อนจะมีโชคนะคะ ประมาณนี้คืออันนี้คือพอสังเขป3ใบที่มันขึ้นมาแล้วมันดีเราก็ว่ากันไปตามหน้าไพ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ดีที่เราตั้งใจเราตั้งมั่นเนาะเรามีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันก็ให้ผลไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะก็อวยพรแหละให้เพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้เนี่ยโชคดีแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูไพ่ยิปซีเสริมนิดนึงนะคือ3ใบก็กินขาดแล้วนะใน9วันนี้นะคะใครที่เป็นนายหน้าใครที่ทำเกี่ยวกับที่ดินอสังหายิ่งจะแบบว่า มีความเฮงความปังเข้ามาเรื่อยๆนะ เลิศอยู่นะจะบอกเลยนะ อ่ะทีนี้เราไปดูกันต่อ อีกสักสำรับ ใช้ชุดนี้ก็แล้วกัน เตรียมตัวไปทำงานนะคะก็เลยเดี๋ยว10นาทีไม่เกิน12นาทีพอทำคลิปแรนดอมได้อยู่ก็เดี๋ยวเราทำมาลงในช่องด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นจะทำ Pick a Card เพื่อนๆอยากให้ใบเตยทำหัวข้ออะไรเนี่ยพิมพ์ไว้เลยนะคะจริงๆใบเตยตามอ่านทุกคอมเมนต์นะทั้งในช่องทางสีแดงสีฟ้านะคะหรือแม้แต่ช่องทางสีดำนะคะคือเข้าไปดูเข้าไปอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆแล้วก็ อยากให้ทำหัวข้อประมาณไหนก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งถามทำไมนิ้วแม่หมอยาวจัง <laughs> นิ้วแม่หมอยาวจังไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่มันก็นิ้วยาวจริงๆนะเพิ่งสังเกตยิ่งมาแบบว่า แบบยิ่งไปต่อเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งแบบว่านะจริงๆก็ ทรงนี้แหละนะคะ ต้องไปลำเนาะ ลำไม่เป็นหรอก <laughs> พูดไปงั้นแหละนะคะเคยไปซ้อมลำอยู่อาทิตย์หนึ่งจะบอกว่าสุดท้ายไม่ได้ลำเพราะว่าเราลำไม่เป็น <laughs> ตอนเป็นเด็กอ่ะตอนเป็นเด็กอนุบาลอ่ะเขา มีกิจกรรมต้องร้องต้องลำไม่ใช่ร้องหรอกลำฟ้อนอะไรพวกนี้ไปเตยร้องไห้นะ ร้องไห้ตั้งแต่อยู่ในแถวจนแม่แบบดึงแขนออกมาจากแถว <laughs> รู้ตัวเลยว่าไม่ได้มีศาสตร์และศิลป์ด้านนี้เลยแต่ว่าให้พูดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอทำได้นะแต่ให้เราไปลำไปฟ้อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย เหมือนค่าแกงกันนะคะร้องไห้เมื่อก่อนอะ ร้องเก่งเป็นเด็กแบบขี้แยนะคะเป็นไหมเพื่อนๆเป็นไหมคะตอนเป็นเด็กแบบว่า ร้องไห้นะครูให้ทำกิจกรรมให้ฟ้อนให้รำเนี่ยโอ้ยนะน้ำตาปริ่มปริ่มมาดูซิว่าใน7วันนี้มีอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างคือระวังเรื่องของสุขภาพอย่างที่ใบเตยบอกไมเกรนหรือว่าอาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออฟฟิศซินโดรมต่างๆเนาะก็ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนิดนึงออกกำลังกายนิดนึงเอาวางไพ่ไม่เห็นทุกใบ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต้องระวังการหลับการนอนกินให้เป็นเวลานอนให้เป็นเวลาแล้วก็อย่านอนดึกมากเกินไปนะคะดูซีรีส์ก็ดูพอประมาณเด้อหรือว่าทำงานก็อย่าหนักอย่าหนักอย่าหน่วงจนตัวเองแบบร่างกายมันเกินขีดจำกัดนะมันไม่ไหวมันไม่ได้นะคะคุณต้องดูสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะบางอย่าง คือมันไม่มีใครมาบังคับเราได้หรอกนอกจากตัวเราเองเนาะเนี่ยเห็นไหมรูปผู้ชายที่แบกกล่องแบกเอกสารไปโอ้ยนะอีลุกขุกขักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้างนะคะคืออาจจะไม่ได้มากมายหรอกแต่ว่าให้มีเวลาที่คุณได้พักหายใจหายคอบ้างแบบไม่ใช่ว่าจะหนักตลอดเวลาทำงานตลอดเวลานะคะแล้วก็ในเรื่องของการนั่งหน้าจอหรือว่าทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆนานๆมันทำให้ระบบในร่างกายหรือว่า ความยืดหยุ่นของร่างกายมันไม่โอเคเพราะฉะนั้นก็กลับมาออกกำลังกาย cardio bodyweight หรืออะไรก็ดีที่มันทำให้เราได้มีการเอ็กซ์ไซส์มีการเคลื่อนไหวร่างกายก็จะดีกับตัวคุณเนาะอันนี้คือไพ่เตือนใน9วันนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการหลับการนอนแล้วก็การจิบน้ำระหว่างวันดื่มบ้างนะคะบางคนดื่มน้ำน้อยเกินไปมันเกี่ยวกับเรื่องของความหนืดความข้นเหนียวของเลือดของระบบของเหลวในร่างกายต่างๆเพราะฉะนั้นก็จิบน้ำระหว่างวันบ่อยๆก็จะดีนะคะบางท่านก็ถือว่าโอเคนะเรื่องการทำงานหนักอยู่แต่มันก็สำเร็จราบรื่นลงตัวมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็เข้าเส้นชัยเนาะเห็นไหมคะรูปผู้หญิงที่วิ่งเข้าเส้นชัยแล้วก็ได้เจอความรักที่ดีนะคะใน9วันนี้บางท่านได้เจอคนที่ถูกใจด้วยไปขอพรก็สำฤทธิ์ผลมีโชคดีๆเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามาเป๊ะปังอลังการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน 9 วันนี้ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละที่แบบบางอย่าง มันสุดโต่งมากเกินไปเนี่ยมันไม่ดีกับตัวเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีและมีความสุข ประสบความสำเร็จทุกๆ เรื่องทุกๆ ด้านวันนี้เราพิมพ์ 10 10 10 รับคำทำนายดีๆ ใครที่สนใจน้องน้ำหอมสายมูน้ำมันว่าน มหาเสน่ห์น้ำมันว่านดอกลักซ้อนก็สามารถที่จะสอบถามได้ช่วงนี้จัดโปรโมชั่น 259 ส่งฟรี บางกล่องใบเตยแถมน้องแหวน บางกล่องใบเตยแถมน้ำหวนน้ำหอมไม่ใช่น้ำหวน <laughs> รีบพูดน้ำหอมอีกขวดนึงนะคะ แล้วก็บางกล่องแถมมาร์กหน้ามาร์กชีทให้นะคะ ก็มีสมุดสวดมนต์หนังสือสวดมนต์ให้ทุกกล่อง ใครที่สนใจก็ยังจัดโปรโมชั่นอยู่ก็สอบถามได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ปังๆ มีโชค มีลาภมีสิ่งดีๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ